ไก่เต็มลก เหลือส่ำนี่ เหลือสามสี่แม่ ตาย คลิปนี้ผู้ใดโลกสวยบ่ต้องเบิ่งนะครับ ฮอยมาทุกคืนเลย โลกสวยบ่ต้องเบิ่ง เมื่อคืนตายสอง ก่อนนี่ตายหนึ่ง นี่โตแพงๆ ไว้ โลกสวยบ่ต้องเบิ่ง บ่ต้องโลกสวย บ่ต้องไร้สาระ บ่มักก็เลื่อนผ่าน บ่ต้องคอมเมนต์ บ่ต้องเลื่อนผ่าน หลายเทื่อแล้ว ไก่ผมก็เลี้ยงไว้ กินไว้อันนี้ อันนั้นมันเลี้ยงไว้ มันมีแต่กัด มีแต่ฆ่า ไก่ผมก็มีราคาคือกันเนี่ย บ่เหลือแล้วไก่ในรก ผมเลี้ยงไว้หมาคู่หนึ่งก็มาเบียหมาผมตาย เลื่อนไปเบิ่งคลิปล่างๆ ที่เขาปิดกั้นไว้นะ ก็ฮู้ว่าหมาผมตายย้อนมันเบียหมาผม ผมเบียคืนก็อย่าว่ากันนะ ไก่ตายทุกมื้อโลด บ่ต้องคอมเมนต์ บ่ต้องอันนี้ ถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านไป นี่ เหลือแต่คอ เมื่อคืนนี่สดๆ เอายามาโรยไว้ นี่ไส้ นี่เดิน เจ้าของไผก็ซ่างครับ บ่งึด หลายรอบแล้ว เป็ดเลี้ยงไว้เจ็ดแปดโตตายหมด บ่ได้กินจักโตเลย บ่ได้ขาย บ่ได้กินเลย ไก่เมื่อคืนตายสอง ก่อนนี่ตายหนึ่ง หมดลกแล้ว เหลืออยู่สี่ห้าแม่เอง บ่มักมันก็เลื่อนผ่าน บ่ต้องคอมเมนต์ บ่ต้องเบิ่ง ฝากไว้ บ่ต้องโลกสวยกับกู